บได้หำอีหลี ก็อดกินบ่ได้คือเก่า
คือว่า คือว่าสิอด
อื้อ อดบ่ได้ แต่เป็นเว้นน่ะแม่แม่แม่เมามาแม่นบ่น่ะที่โตเอามาน่ะแม่เมามาเด่นน่ะ
เออ
วินแม่ วิน บ่แม่ปวดหัวมาเลยเด้เหมือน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 ตั้งแต่พาคิดว่าติดติดคิดว่าติดไข่ในบอลหมดเด้ แต่บัดนี้ มาฮอดนี่แล้วบัด ก็เป็นอยากตำบักม่วงแหละแต่ว่ามันบ่มีตำบักม่วงก็เลยมากินข้าว เลยมากินข้าวมันไก่ กินแบบบ่อยากเด้แต่ว่ากินเพราะว่าสิกินยานะ บัดเพียบัดมาไข้แน่ขึ้นบัดมากินอีหยังก่อ น้ำน้ำเออบัดมากินสปายเบียร์
สปาย
มันนี่ก็คิดอยากเผ็ดเอ็ดตัวบัดเนี่ย เสียงผู้ใดร้อง
ผู้เดียวล่ะ
บอกกันฮักตาเถอะ เมียมันก็สินอนเลยเนาะ อีสมัยแย่ เมื่อกี้การว่าโอ้ อ๋อเพลงนี้บ่